สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำพิธีกวนข้าวทิพย์หรือข้าวมธุปายาสนะคะ ซึ่งเป็นพิธีโบราณในสมัยโบราณก็คือการที่นางสุชาดาได้กวนข้าวทิพย์เพื่อถวายแด่พระพุทธเจ้านะคะ ในประเทศไทยเราก็เลยมีการกวนข้าวทิพย์เพื่อถวายแด่พระสงฆ์ในวันออกพรรษา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองเมื่อนำไปรับประทานนะคะ แล้วก็การกวนข้าวทิพย์เนี้ยถือว่าเป็นการถวายแด่พระพุทธเจ้าหลังจากที่พระองค์ได้เสด็จจากการจำพรรษาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะเพื่อนๆ ซึ่งในคลิปวันนี้นะคะเราได้ไปกวนข้าวทิพย์กันอยู่ที่วัดศรีลาวัน ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนะคะ ซึ่งในงานนะคะ ในวันแรกเราจะมีการเตรียมวัตถุดิบต่างๆ เพื่อที่ในวันงานจริงๆ คือวันเนี้ยเราจะไม่ต้องล่าช้านะคะทำให้พิธีกรรมต่างๆ รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้กำลังเป็นการเตรียมงานนะคะ ยังไม่ถึงเวลาที่จะเริ่มพิธีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะคะ พิธีการกวนข้าวทิพย์พิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อนๆ เชิญชมนะคะ นี้เรากำลังรอทำพิธีนะคะ นี่ค่ะ เป็นครั้งแรกของที่วัดศรีลาวันนะคะ ที่มีการกวนข้าวทิพย์ข้าวมธุปายาสนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ปกติจะกวนแค่ข้าวสัมมปีนะคะ แต่ในปีนี้ค่ะ มีการกวนข้าวทิพย์ถวายพระพุทธเจ้านะคะ เดี๋ยวเรารอพิธีนะคะ
จะสั
วาทสัญจะสหัส
สเกปัญจสัตตสหัสสานินามามิเชรสาอาหันเตสังกามันจะสังกันจะกเรนะนามามิหันนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสรังกิตมาหุเตเตกะอนุปกามสีรวาทัสเน
สัมปัน
โนกาเมสุวินัยเกตังนหิสาตุกาปัสสยัง
ปุณ
เรติเตอัปปมาโน Buddho appamāṇo, dhammo appamāṇo, saṅgho pamāṇavantāni
siriṃsapāni ahi
vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā.
ต้องเดินด้วยเหรอคะคุณยาย
เดิน
อ๋อ
Katā me
ต้องเดิน
ถ้าได้สามรอบเปลี่ยนให้คนอื่นชุดใหม่ได้เลย
Tāni sohaṃ namo bhagavato.
ต้องเดิน เดินเวียนสามรอบนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถเปลี่ยนให้ชุดใหม่ได้นะคะ ต้องเดินเวียนก่อนนะคะ คุณยาย คุณยายมาพูดให้ฟังนะ
Sammā
เดินเวียน
Vijjācaraṇasampanno sugato
ผู้เฒ่าผู้แก่มาบอกให้ฟังค่ะ
Anuttaro purisadammasārathi Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ
จะใช้สาวพรหมจรรย์กวนนะคะ ในช่วงทำพิธีนะคะ
Taṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu
te
jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā.
Sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi.
ตอนนี้ก็สวดทำพิธีเสร็จแล้ว แต่ว่า ข้าวทิพย์เรายังต้องกวนต่อไปค่ะ
นะบุญน้อย
เพราะว่ายังไม่เสร็จนะคะ นี่ค่ะข้าวทิพย์
คอยเว้นมา
เราก็จะกวนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้ที่นะคะ
อ้อยบุญน้อ
เมื่อได้ที่แล้วเราก็พรุ่งนี้เราก็จะนำไป
ย คอยวันมา
ถวายพระนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็ยังต้องกวนต่อไปจนกว่าจะ
น้อเอ
ได้ที่ค่ะ
้ยละนา
ตอนนี้ยังค่ะ
เอาว่าแม่ ขีที่ข้ายุโกภวามุนีมีอายุยืนนานตลอดกาลสงไขยต่อไปจะตายได้ เป็นดังสาธาไทยโคดมตัดสัง อภิวาทนาสีลิสนิจังมุทาปัจจายโนนพุทโธสอนไว้ ขอให้พรใจไทยทั้งหลายองค์สี มีอายุวันนั้น กับสุขังพลังจงได้มีทั่วหน้าศรัทธาเจ้า ทั่วเต็มทานศรัทธาเจ้า ทั่วเต็มทาน นั่นเด้อ สาธุ
เอาปีชาเรียกแต่ปีชา
วันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะที่ว่า เราจะมาถวาย ข้าวทิพย์ ให้กับพระพุทธเจ้านะคะ หลังจากที่เรากวนเมื่อคืนนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นการ ใส่บาตรนะคะ ชาวบ้านประชาชนในละแวกหมู่บ้านก็จะมาทำบุญใส่บาตรกันนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะรอใส่บาตรนะคะ เสร็จแล้วถึงจะเข้าพิธีนะคะ ค่ะทำบุญใส่บาตรนะคะ บรรยากาศนะคะ หลังจากเราทำบุญตักบาตรแล้วเราก็จะเข้า มาในศาลานะคะ เพื่อจะถวายภัตตาหารเช้านะคะแด่พระภิกษุสงฆ์นะคะ เรามาชมบรรยากาศก่อนนะคะ เดี๋ยวพระภิกษุสงฆ์ก็จะให้ รับศีลให้รับพรนะคะเพื่อนๆ
ชาดานะ ถ้าน้อยจะใส่ปัจจัยใส่ซองก็นั่นก็ได้เพราะว่าคนก็ยังนั่นอยู่
Piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā ve ca payāsitā vā, aññe majjhattaverino. คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้ว หรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางๆ หรือเป็นคู่เวรกันก็ดี Tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, paccekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลก อยู่ในภูมิทั้งสาม อยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์ มีขันธ์ขันธ์เดียว มีขันธ์สี่ขันธ์ กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี Ñātaṃ ye pattidānaṃ me anumodantu te sayaṃ. Ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanāhetunā.
ขอประกาศต้นดอกเงิน
นี่ค่ะ
ต้นฟ้าน้อยนะครับของ
น้ำมนต์ น้ำมนต์เก้าวัดนะคะ
เป็นปัจจัยนะครับ รวมทั้งหมด
ให้พรมให้อาบนะคะ ห้ามดื่มห้ามกินนะคะ เป็นน้ำมนต์เก้าวัดนะคะ
81 บาท
ซึ่งทางวัดได้นำมาแจกประชาชนนะคะ น้ำมนต์เก้าวัดเพื่อนๆ
นะครับ พระคุณเจ้านะครับ